จริงนั่นไงน้องพนักงานมา
คุณอนุทินชูเค้กหน่อยได้ไหมครับท่านครับชูเค้กหน่อยได้ไหมครับ ท่านครับชูเค้กหน่อยได้ไหมครับชูเค้กหน่อยได้ไหมครับขอบคุณครับทางนี้นิดนึงครับอีกนิดนึงครับท่านอีกนิดนึงครับ ตรงกลางด้วยครับท่าน เนี่ย
ทางนี้ด้วยค่ะ
ตรงกลางด้วยครับท่านครับ ท่านครับเค้กส้มหน่อยครับ
ใจเย็นนะ
อร่อยไหมครับ
เปรี้ยวไหมคะหรือหวาน
มันเปรี้ยวหรือมันหวานครับท่าน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ